การยกโค้งขยายขอบทาง Super Elevation Widening หลังจากที่เราได้ทำการวางแนวแปลนออกแบบนะครับ ได้ออกแบบแนวแปลนเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องนำแนวแปลนนี้นะครับซึ่งยังไม่มี spiral เอามายกซูเปอร์คราวนี้บางคนเนี่ยไม่ต้องการยกซูเปอร์นะครับ ไม่ต้องการยกซูเปอร์จะข้ามไปเลยนะครับ สมมุติเอาไปใส่ spiral เนี่ยโปรแกรมก็จะไม่ยอมเห็นไหมครับ มันไม่ยอมแล้วมันก็แจ้งให้ทราบ บอกให้ยกซูเปอร์ก่อน หรือบางคนพอวางแนวแปลนเสร็จนะครับ อยากจะไปขีดเกจเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นงานคลองไม่ต้องยกซูเปอร์มันก็ไม่ยอมอีกนะครับ คือขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ ว่าหลังจากที่วางแนวแปลนเสร็จเนี่ยต้องยกซูเปอร์คราวนี้ถ้าเกิดไม่ต้องการยกซูเปอร์เนี่ยจะทำยังไงนะครับสมมุติเป็นงานคลองไม่ต้องการยกซูเปอร์วิธีการก็คือเข้าไปเปิดรายการ Super Elevation นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นแนวแปลนที่เราออกแบบนะครับ คือแนวแปลนที่เราออกแบบแล้วเซฟด้วย Project Name มันจะ auto นะครับ เข้ามาเลยไม่ต้องเรียกอพอเข้ามาถึงเราก็เซฟเลย Save as Project Name นะครับเพื่อแล้วเราก็ปิดออกไปนะครับ เพื่อให้ซูเปอร์มันเขียว โปรแกรมจะเข้าใจแล้วนะครับเข้าใจว่าเราได้ยกซูเปอร์เสร็จแล้วจริงๆ เราก็ยกซูเปอร์แล้วครับ แต่ยกเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ ก็หลอกมันคล้ายๆหลอกมันนะครับ คราวนี้พอยกซูเปอร์เสร็จ มันจะมีคำสั่งอันหนึ่งโผล่ขึ้นมาตรงนี้ก็คือ remove นะครับ อย่างสมมติ remove super and widening เนี่ยทิ้งเรา remove ไปลองดูนะครับ พอ remove ปุ๊บโอเค ยืนยันมันก็กลายเป็นสีเทาอีกแล้ว ข้อมูลซูเปอร์ไม่มีแล้ว คราวนี้ถ้าเปลี่ยนใจอยากจะ restore เราก็ restore มันก็กลับคืนมาอีกนะครับ remove ใหม่ คราวนี้พอ remove ไปแล้วนะครับ เราเคลียร์ใช้คำสั่งเคลียร์พอเคลียร์ปุ๊บเนี่ยคราวนี้นี่เอา restore ไม่ได้แล้วนะครับ restore ไม่ได้แล้ว <coughs> โอเค คราวนี้เราเข้าใจแล้วนะครับ ต่อไปงานนี้เป็นงานออกแบบเส้นทางออกแบบถนนนะครับ ที่ต้องยกซูเปอร์ด้วยนะครับ เราจะมากล่าวถึงวิธีการยกซูเปอร์ว่าทำยังไงนะครับ ก็ง่ายๆครับ มันมีระบบ auto สั่ง auto ทีเดียวจบเลยนะครับโอเคนะครับ เราเข้าเปิดรายการนี้ เราก็จะพบแบบฟอร์มนะครับ แบบฟอร์มในการยก Super Elevation